กาบสบายดีและสวัสดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องเอฟซีพรสุข,ขูสุคนเนาะบ่าอยู่ในและกระต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวลาวสตูดิโอคือเก่าพี่น้องเนาะอมาเปิดภาพมามื่อน,นี้พี่น้องก็คืออยู่ที่บ้านเจ้าของเนาะบ้านไผ่เมืงเองจีพรแขวงสวัสดิเขตพี่น้องเอ้ยก็คือมีอาข่าวเศร้าพี่น้องเอ้ยมื่อน,นี้เนาะก็คือตั้งแต่เมื่อวานเลยพี่น้องเอ้ยก็บโบได้อัดคลิปเนาะ กเกษมาอัดมันี่พี่น้องเอ้ยพอดีว่าทางตาเนาะตาข่อยแหละพี่น้องเอ้ยก็คือ,อเป็นพ่อของแม่เนาะเพิ่น,นได้เสียชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นล้มพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นกระเถ่าแหง,แหลงเ,แลเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอายุประมาณแปดสิบอะไรพี่น้องเราล้มเนาะ เถ่าน่าสิมีโลกเป็นจำโตนั่นแหละพี่น้องเนาะน่าสิเป็นแบบว่าตั้งทรงขึ้นเนาะเมื่อาวานนี่นะเฮากับไปทางบ้านซสาเตวพวกพี่น้องเอ้ยเนาะไปถ่ายคลิปอะไรถ่ายคลิปปกติพี่น้องเอ้ยพอดีว่าทางลานเนาะลูกเอื้อยพี่น้องเพิ่นอันนับไปหาอ่าแชทไปหาเนาะทางเมสเซนเจอร์ว่าอ่าพอเถ่าเนาะอยู่บ้านเฮาสิห้องพอเถ่าเลยพี่น้องเอ้ยเอ๋จริงๆกับห้อง ตาอะไรนะเนาะอ่า่นว่าตาเราเสียอะไรเด้เอเพิ่นว่าเนาะอ๋อกระบอกขีดบอฟันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรากา็อ่าย่างไปย่างมาได้ปกตินะพี่น้องเหตุคือข้างในคนเฮาเนาะบ่อหูพี่นอ้องบ่อหูกว่าสี่าเสียตอนใดนะพี่น้องเฮาแบบว่เาเฮากำหนดตัวเองบ่ได้อยู่แล้วนะเนาะเรื่องการอ่าชูนเสียเนี่ยเนาะพี่นอ้องอ่า แต่ละคนกับบอยากให้มันเกิดขึ้นดอกพี่น้องมันมันกัเลื่องเลี่ยงบ่ได้เนาะเรื่องแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคนเฮาเกิดแก่เจ็บตายมันกับเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ,ะขนาดวัยรนะุ่นเนาะนุ่มๆนิ่มๆกัยังคันว่าฮอดเวลาแะไรกัยั่งเนาะยื้อกับบอได้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เพิ่นกัเฒ่าแห้งแล้วแหละพี่น้องเนาะ อาคิดยำเศร้าพี่น้องเนาะวันส่งสก,การเ์เราก็เมื่อเอินพี่น้องวันปารหัสเนาะ,อะตอนนี้คนกับเพื่อนก็นยังบลายพี่น้องเนอะ้ยเนาะยำเศร้าพี่น้องจะมีแต่ครอบครัวเนาะอย่าตีพี่น้องเฮือนใกล้เคียงเลยพี่น้องที่ที่ว่าแบบมางานเนาะน้ำกันพี่นอนะนะ้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวไปเบิง่งบ่เพิ่นเห็ดยังแไงพี่นอ้องพากัน หนึ่งเข่าหนึ่งหน้าพี่น้องไหวหับแขกเวลาเาาลพิ่นมาในงานเละพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวเขับมาบิ่งลำกันเนาะโดยภาพก็สีเงียบเงาเนยพี่น้องเอ้ยเนาะเออพี่น้องเมื่อคืนนี่กับน,นี่แหละคนในอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยมาอันอันนี้เนาะ เอ๊ะอันน ah, ี้อ๋อสวัสด yep. ีเด้อพ่อเด้อเออทางทําแม่นําสวัสดีสวัสดีนะบ่าวหนยอันนี้ก็เป็นลุงสวัสดีเด้อลุงเด้อลุงชมพี่น้องเอ้ยเนาะจดผู้ที่ว่าเพิ่นแม่บ่ฮราร้านปายน่ะอือไปเบิดบ่ ไปซื้อของครับว่าล uh ้านเท่าไรร้านชิดแขนไปชื่อพวกพักพวกหย่าที่พักหย่าแล้วเป็นหนาะเป็นนวลมาแล้วร้านนึงเกี่ยวกับคิดบัวฟ้ามาเราสิไปไวเนาะนี่เงินประกันภัยนะแต่ว่าก็จะมาเสียพี่น้องเลยเออผอยู่ข้างในผม มีไผ่แน่อยู่ข้างในตอนนี้นะนม,นม่มีไผ่บอมูมีไผ่พี่น,อน้นนองให้เบิ่งเข้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะยันมันติดเรืองพี่น้องเอ้ยแต่เนี่ยว่าถ่ายเห็นแบบขากๆนะโอกาสเรืองมันชูงเนาะในยูทูบก็ต้องเข้าใจแหละพี่น้องเนาะโดย บ่เท่าเหรออันนี้เนาะอัตาเพิ่น,น,น,นเพินเ่นก็นยงังแข็งแรงอยู่เนาะเฮามากับตอนนั้นกับยังแงงปกติหยอกลูกหยอกหลานอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอัดบัตมาล้มอัดมาล้ม,ม,ลมหัวพาดพื้นแล้วก็ไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต้งทรงเลาวขึ้นเฮงมาจากความดันอะพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะพี่น้องครับ ทางนี้กับพากันหนึ่งเข่าหนึ่งแม่เนาะ <Ready. S 1> ทางซ้ายนีงแต้มบ่วงบ่มาอ๋อม,มาแต่เฮือนข่อยอบ่อ๋อแบบว่าเนาะปพเถ้าเราก็อยู่เฮือนครับอันหน้าบ้าพี่น้องน้าบ้าก็บวกข่อยอยู่ดอกน้าบ้าเพิ่อนก็นอนอยู่แน่หัวเป็น้องเไยเนาะ เพื่อนเพิ่นเพื่อนตะกี้ตะกอนพี่น้องเอยเนาะลังจากน้นกันง่ายมากเพื่อนลังนี้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นลงยากขึ้นยากจะขึ้นเพื่อนหลังนี้ก็ได้ก็เลยแบบแมนลูกลานก็เลยเห็ดอันเพื่อนดินให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอยนี่เพื่อนตะกี้ตะกอนแต่โดนๆหลือพี่น้องเฮือนลังนี้เนาะเพื่อนล้างนี้น้อยพี่น้องบม่ได้ง่ายแล้วผมมีคนอยู่แล้วเพื่อนลังนี้นะ เเฮ้ยป็นอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะต้มน้ำต้มน้ำที่เห็ดอยู่เห็ดกินเนาะทีนี้ก็เป็นบอลเล่าพี่น้องเอ้ยบอลเล่าบอลยังขอกกบ,บได้ออกมาเบิ่งแต่โดนหล,หลัง อันนะลังสวนลังยังเพ,พื่นอนีนเพื่อนเอาตะกี้มันเป็นสวนเพื่นอน้องเอ้ยนี่นะวันนี้มันเปลี่ยนไปเลยเพื่นอนอ้องเนาะเปลี่ยนไปเลยเป็นแบบอนนบันนั้นแล้ววันนี้อ่าเป็นเหล้าเป็นยังเนาะแล้วก็เป็นหมองเมียนคลองพันตี้นี่เนาะคนก็นยังมาไล่เพื่นอน้องเอ้ยเนาะเมื่อคืนนีง่งันกับพอไปซ้ำหนึ่งเพื่นอนอ้องเนาะไทยบ้านก็นไดร ตั้งนาบ่าว,าวเกี่ยวเขาแล้วเราบ่ย่างบอในฮือนก็ยังบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแม่นอ้องพ่อใช้กับลูกกับบอสบายอีกเมื่อคืนบ่ได้รับบ่ได้นอนเหมือนกัน,นเลยเข่าในหน้กับลงบอเลยลงบอเลยพี่น้องเอ้ยเนาะวงไวายังดี่เจะพากันไป ชื่อคองเพียน้องชื่อแนวมาเห็ดอยู่เห็ดกิ้นอะไรเพียน้องเนาะเป็นพวกพักพวกอย่างอะไรเนาะประมาณนี้เปีน้องเอ้ยเนาะฮะเพียน้องเอ้ยปรออะมาณน,นี้เนาะ เพื่อนเรงนี้กับเหด็ดบบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเห็ดเห็ดบบแล้วเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็นบม่มีเงินนะนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าพอเฒ่านี่เพิ่นอ่าตาคนนี้แล้วอาศัยอยู่กับอ่านาบ,บ่าวเนาะกับลูกนาบ,บ่าวพี่น้องเอ้ยบางทีก็เจ้ากับโบอยู่ที่แล้วก็อยู่ผู้เดียวเราอยู่อัน ผุดเดียวเลยแหละพี่น้องเออเนาะก็ยังดีแต่ว่าเฮือนแม่์คอยอยู่ใกล้ๆกันอ่ย่างหากันบ่พอฮอดหานาทีดอกพี่น้องประมาณ1นาทีก็ฮอดแล้วได้เฮือนแม่์คอยอยู่พุูนอันนี้เฮือนนาบ่าวอันนี้นเนาะอ่าหลังนั้นก็แม่นคือกันหลังนั้นตั้งแต่สมัยข่อยยังน,น้อยๆพุนหลังนะพี่น้องเอ,เอ,เอ้อตะกี้แต่ก่อนเราบ่ได้อยู่บ้านเด้เรา เราอันอน่ะไปอยู่น้อเมียเราเนาะอยู่บ้านดงนองคุณพูนพี่น้องไปอยู่อีกบ้านหนึ่งเนาะแต่ว่ามึงเดียวกันนี่แหละเราก็ได้เลิกลากับเมียเราเราก็ได้มาอยู่กับลูกกับเต้าวันนี้ตะกี้แต่ก่อนก็อยู่น้อเมียแหละเนาะหลายสิบปีเลยพี่น้องเหม็นเศร้าปลายปีแลยวระจักเนาะเรามาอยู่บ้านอตอนเราอันบ่อเถาวันนั้นเราก็อยู่กับเมียเราแหละจากนั้นก็ เลิกลากันกรกลับมาอยู่บ้านภัยเนาะอ่าอยู่น้ำดกน,น้ำลานแบบน,นี้ไปอยู่พุ่นกับโบได้มีลูกดอกเนาะลูกก็คือแมย์คนนี้เป็นคนกกพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคนกกต่อมาก็สิมีน,นาสาวเนาะอ่านาสาวสองคนเสียไปแล้วพี่น้องยังเหลือแต่แม่์คอยกับอ่านาบ่าวนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่ายังมีชีวิตอยู่เนาะนาซาเฮงเซียแต้โดนๆเลยพี่น้องเอ้ยพอเถ่านี่เรากับไอหนุ่มไล่นจงพวนพี่น้องไลยเฮงเนาะอ่ะกับโมมิยังไลยพี่น้องวันส่งสการ์ทางอ่าพอเ่าพองเนาะกับวันประหัตพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เอฟซีอยู่ใกล้ อยูอ่บ้านไกลเคียงกลับมาส่งสการพันได้พี่น้องเนะอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอโต,โตัวลาเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบคุณเอฟซีทุกๆคนเนาะท,ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้พี่นอ้องอันนี้ก็คือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยแหละพี่นอนะ้องเนาะตาคอยพี่น้องเอ้ยเป็นได้จากโหน่งนี้ไปพี่น้องมามีวันหวนกลับเนาะ อันนั้ยายก็บสี่ปีหาปีเละเนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นเสียไปเนาะคือตะกี้แต่ก่อนเนาะพี่นอ้องทางยายคอยนี่อบอดแมนทางบอดแมนเมียพ่อเฒ่าได้พี่น้องบอดแมนเมียตาคอยได้เนาะเพราะว่าเล่านะ่ะบ่มีลูกเนาะยายก็คือเล่าอันคอคออันแมย่ยคอยน้ำพ่อเฒ่าเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ พราะว่าตาอันยายคอยบ่มีเนาะม่มีลูกพี่น้องเอ้อเราก็เลยขอไปเลี้ยงเอาเมย์คอยไปเลี้ยงเนาะจนไงเนาะจนเราเป็นสาวแล้วก็เ,เราหาเงินหาคํำพี่น้องเอ้ยเนาะทางเถาเมย์ก็ได้ทางแ่วแล้วก็มีให้มีหน้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทันงทว่าเราเอาเมย์คอยไปเลี้ยงก็ได้พอได้เห็ดอยู่เห็ดกินนี่แหละเนาะเจ้าก็ อันนี้คือ,อตาบานนี้เนาะพี่น้องอ้าวใบกะเริ่มอมวอาเสืบบอบออกแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหล,ลายๆติดต,ตามเนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปใหม่พี่น้องโดยไปแล้วสบายดีประสบกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ